สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมผลการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล 2024-2025 รอบลีกเฟสนัดที่ 2 นะคะ คืนวันอังคารที่ 1 ตุลาคม 2567 ปรากฏว่าสตุตการ์ดเสมอกับสปาร์ตาปราก 1-1 เรดบูลซัลซ์บวกแพ้แบรส 0-4 บราติสลาวาแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ 0-4 PSV เสมอกับสปอร์ติ้งลิสบอน 1-1 อินเตอร์มิลานชนะเซอร์เวนาสเวด้า 4-0 ขณะที่ดอร์ทมุนด์ถล่มชนะเซลติกไป 7-1 เลเวอร์คูเซนเฉือนชนะเอซีมิลาน 1-0 บาร์เซโลนาชนะยังบอยส์ 5-0 และอาร์เซนอลชนะเปแอสเช 2-0 ไปดูสถานการณ์ตารางคะแนนสำหรับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล 2024-25 นัดที่ 2 กันนะคะ ซึ่งยังลงแข่งขันไม่ครบทุกทีมแล้วค่ะ โดยบรูเซียดอร์ทมุนด์อันดับที่ 1 แบรสอันดับที่ 2 ไบเออร์เลเวอร์คูเซนอันดับที่ 3 มีทีมละ 6 แต้ม ขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับที่ 4 อินเตอร์มิลานอันดับที่ 5 สปาร์ตาปรากอันดับที่ 6 สปอร์ติ้งลิสบอนอันดับที่ 7 อาร์เซนอลอันดับที่ 8 มีทีมละ 4 แต้มนะคะ บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยลงแข่งขันไป 1 นัดค่ะ มี 3 แต้ม ส่วนบาร์เซโลนาอันดับที่ 10 ลงแข่งขัน 2 นัดมี 3 แต้มนะคะ ขณะที่แอสตันวิลล่าอันดับที่ 11 เรอัลมาดริดอันดับที่ 12 ลิเวอร์พูลอันดับที่ 13 ยูเวนตุสอันดับที่ 14 โมนาโกอันดับที่ 15 เบนฟิก้าอันดับที่ 16 และอันดับที่ 17 ค่ะแอตเลติโกมาดริด 1 นัดมี 3 แต้มนะคะ ขณะที่ปารีสแซงต์แชร์แมงลงแข่ง 2 นัด เก็บมาได้ 3 แต้มอยู่อันดับที่ 18 เช่นเดียวกับอันดับที่ 19 คือกลาสโกเซลติกที่ลงแข่ง 2 นัดมี 3 แต้มเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนอันดับที่ 20 ค่ะชัคตาโดเนต อันดับที่ 21 โบโลญญา อันดับที่ 22 อัตตาลันตานะคะ มีทีมละ 1 แต้ม อันดับที่ 23 สตุตการ์ดลงแข่ง 2 นัดมี 1 แต้มค่ะ PSV ไอโฮเฟนอันดับที่ 24 2 นัดมี 1 แต้มนะคะ ขณะที่ทีมซึ่งยังไม่มีแต้มได้แก่อันดับที่ 25 ไปจนถึงอันดับที่ 36 ค่ะ นั่นก็ได้แก่สตวมกราดไลซิก จิโรนา ลิว เอซีมิลาน คลับบรูซ เฟเยนูร์ด เซเวนาสเวดา ดินาโมซาเกร็บ เรดบูลซัลซ์บวก สโลวาน บราติสลาวา และยังบอยส์ จากนั้นไปดูโปรแกรมการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล 2024-2025 รอบลีกเฟสนัดที่ 2 นะคะ คืนวันพุธที่ 25 ตุลาคม 2567 ชัคตาโดเนตพบกับอาตาลันตาและจิโรนาพบกับเฟเยนูร์ดในเวลา 23:45 น.
ส่วนคู่ที่ลงทำการแข่งขันในเวลา 2 นาฬิกาได้แก่สตวมกราซซึ่งจะพบกับคลับบรูซ ไลซิกจะพบกับยูเวนตุส ลิเวอร์พูลพบกับโบโลญญา ลิวพบกับเรอัลมาดริด ดินาโมซาเกร็บพบโมนาโก เบนฟิก้าพบกับแอตเลติโกมาดริด และแอสตันวิลล่าจะพบกับบาเยิร์นมิวนิกค่ะ ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันผลการแข่งขันตารางคะแนนรวมทั้งข่าวสารความเคลื่อนไหวศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้อย่างครบถ้วนเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ